นี่ค่ะ ลูกตั๊กแตนตำข้าว โอ๊ยไปไหนแล้วลูก ไปไหนละ อ่า อยู่นี่ หนูอยู่นี่ ลูกตั๊กแตนตำข้าวค่ะ นะ อ่าไปไหนละครับ ไปไหน ไปไหนครับ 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 ไปตามครับ อ้าว หนูจะไปไหนครับ อ้าว ขึ้นมาถึงชั้นห้าได้ยังไงคุณเอ้ย หืม เนี่ย แล้วจะกินอะไรเนี่ย ขึ้นมาเล่น พอเย็นๆก็ขึ้นมาเล่นชั้นห้าดูสิ เจอน้องตั๊กแตนตำข้าว ตัวเล็กอยู่เลย จะไปไหนล่ะครับ อืม น้องจะไปไหน เอาแต่งตัวละ แต่งตัวละ ตัวแล้วน้องจะบินได้เหรออะ ชั้นห้านะน้อง อ้าว มันสูงไหมน่ะ มองลงไปข้างล่างเห็นไหมสูงไหมน่ะ น่ะชะเง้อใหญ่เลยอะ อะ ชะเง้อชะเง้อ หาแม่เหรอ หาแม่ก็หาไม่เจอ อ่าอ่าชะเง้อชะเง้อ อ่า ไปละ ตายไปกำแพงลงมาเลยนะ